สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ปกป้อง Jaidee ได้นำคำสอนของหลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มาเล่าให้ทุกๆท่านฟังนะคะ แม้จะในครอบครัว ตัวเรือนผู้ครองเรือนก็เหมือนกันนะ ในเมื่อครอบครัวใหญ่ๆอย่างนี้ ไอ้ผู้เป็นพ่อบ้านแม่เรือนนะ ก็ต้องรอบคอบ จะเป็นคนทำใจน้อยไม่ได้ เป็นคนวู่วามเอาแต่ความโมโหโทโสเขาว่า ถือว่าลูกของเรา หลานของเรา พี่ของเรา น้องของเรา แล้วอยากว่าไงก็ว่าไปตามอารมณ์ของความโกรธของกิเลส ไอ้อย่างนี้นะ มันไม่ได้ เออ ให้เข้าใจ มันไม่ใช่ของเรา นี่จะไปถือว่าของเรายังไง ก็เขามาเกิดมาอาศัยด้วยเฉยๆ ลูกหลานก็ดี ญาติพี่น้องก็ดี บางทีเขาก็มาเกิด เพียงร่วมวง ร่วมตระกูลกันเท่านั้นแหละ แต่แล้วกรรมดีกรรมชั่วของใครของมัน ที่ทำมาหากมาตกแต่งให้อย่างนั้น เราต้องพิจารณาดู ต้นเหตุของชีวิตนี้ให้มันรู้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราจะไปไว้วางใจว่า ลูกของเรา หลานของเรา ผัวเรา เมียเรา พี่เรา น้องเรา เราอยากว่าไงก็ว่า เขาจะไม่เสียใจ เพราะถือว่าเกิดร่วมวงเดียวกัน อะไรทำนองนี้ไม่ได้เน้อ ขอเตือนไว้ก่อน เราต้องพูดดีเสมอไป ทำดีเสมอไปแหละ เขาจะทำชั่วก็เรื่องของเขา แต่ว่าเราพูดดีทำดีไป เขาจะเอาตามก็ตาม ไม่เอาก็ช่าง เราทำดีให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างไป เราอย่าไปแสดงความโกรธ ความเหี้ยมโหด อะไรต่ออะไร ให้คนทั้งหลายเขาเห็นเลย นี่แสดงความเป็นผู้ใจประกอบไปด้วย เมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรม คือว่า แสดงออกทางกายกรรม ประกอบไปด้วยเมตตานั้น ก็หมายความว่าเราแสดงกิริยากายไม่หยาบคาย ต่อทั้งคนดี ทั้งคนชั่ว อะไรก็ตามแหละ เราแสดงกิริยากายนะ เป็นปกติไป แม้กิริยาวาจาคำพูดคำจาก็เหมือนกัน ก็แสดงวาจา กล่าววาจานั้น อ่อนหวาน อ่อนโยนไป แม้คนที่อยู่ร่วมกัน มันจะดุร้ายยังไง มันจะแสดงความโหดร้ายอะไรออกมา เราก็พูดดีทำดี ต่อไปอย่างนี้ เมื่อนานเข้า เขาเห็นอำนาจแห่งความดีของเรา เขาก็ดีกับเรา เขาก็เคารพนับถือ ถ้าเป็นลูกเป็นเต้าก็ดี ลูกเต้าผู้ใดมีนิสัยไม่ดี มันเป็นคนโทสะจริตอย่างนี้นะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องพยายาม พูดปลอบจิตปลอบใจ พูดอ่อนโยน เอาต่อ ลูกผู้นั้นนะ เมื่อเห็นพ่อแม่ทำดี พูดดีต่อ ญาติพี่น้องพูดดี ทำดีต่อ ใจมันก็อ่อนลงบัดนี้ ไม่แสดงความดุร้ายอย่างนั้น เหมือนแต่ก่อน แต่ถ้าหากว่าพ่อแม่หรือพี่น้อง ไปแสดงความดุร้ายใส่เขา เอาแต่อำนาจเข้าว่า อย่างนี้มันเป็นยิ่งไปเพิ่มโทสะพยาบาท ให้เกิดขึ้นแก่ผู้นั้นนะ ให้เข้าใจ อันมันจะให้มันยอม ลงไปลาบหมอบลาบคาบหญ้า ลงไปไม่มีหรอกมนุษย์โลกอันนี้น่ะ อย่าว่าแต่คนอื่นเลย ลูกเกิดในท้องในไส้ของตัวเอง มันก็ยังไม่ยอมนะ ถ้าหากว่าปฏิบัติต่อเขาด้วยความไม่เป็นธรรมน่ะ ไม่ยอมจริงๆนะ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าเราปฏิบัติต่อเขาโดยความเป็นธรรมอย่างที่ว่ามาแล้วนั้น ลูกหลานญาติมิตรอะไรเขาก็เคารพนับถือบูชาทีเดียวแหละ มันเป็นอย่างนั้น ยิ่งคนเฒ่าคนแก่อย่างนี้ ลูกหลานก็เทิดทูนไว้เหนือเศียรทีเดียวแหละ ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่ ตั้งอยู่ในศีลในธรรม เป็นคน Jaidee มีความอดทนต่อคำสรรเสริญ นินทาว่าร้ายต่างๆ หมู่นี้นะ เมื่อเราเป็นคนเฒ่าคนแก่ มันต้องมีคุณธรรมอยู่ในใจอย่างนี้ แม้คนหนุ่มก็เหมือนกัน ธรรมะนี้ไปอยู่ในจิตใจของผู้ใดแล้ว จะเป็นคนหนุ่มหรือคนแก่ ปานกลางอะไร มันก็เป็นคนดีทั้งนั้นแหละ กลายเป็นคนดีไปเลย เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ นี่เป็นอย่างนี้ ไอ้เรื่องคุณธรรมนี่นะ ดังนั้นแหละจึงสมควรบำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นในจิตใจ
เมื่อได้ฟังแล้วก็รู้สึกมีข้อคิดเตือนสติได้ ถ้าชอบคลิปนี้ Papa ปกป้อง Jaidee ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นบุญฐานด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังและรับชมค่ะ